จงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง ยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้น กินอาหารความว่างอย่างพระกิน ตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวแต่หัวที
กราบเรียนท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับ คณะผู้ฝึกสมาธิที่ได้มาปฏิบัติธรรมที่ สวนโมกนานาชาติได้ฟังคำบรรยาย2 ครั้งในเรื่องการอบรมธรรมและการอบรมจิต ก็ยังมีข้อสงสัยบางประการที่ จะขอ เรียนถามเพื่อความกระจ่างและเป็นแนวปฏิบัติต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับธรรมะและอานาปานสติ อันนี้ข้อแรกถามว่า จิตว่างคืออะไร แล้วก็ เราจะมีจิตว่างโดยที่ไม่ต้องฝึกอานาปานสติได้หรือไม่
ทำไมจึงฟังไม่ค่อยถูกเสียงมันเป็นยังไง
จิตว่าง
ไม่ใช่ไอ้เครื่องมันเป็นยังไง มันกล้องหรือมัน ปัญหาว่ายังไง
จิตว่างนี้คืออะไรครับอยากเข้าใจว่าเรื่องจิตว่างที่ถูกต้องเนี่ยคืออย่างไร แล้วเมื่อปฏิบัติอานาปานสติแล้วจะได้จิตว่างเป็นอย่างไร จิตว่างนี้จะมีโดยไม่ต้องปฏิบัติอานาปานสติได้หรือไม่ การถามเพื่อให้เห็นความสำคัญของการฝึกอานาปานสติ
อยากจะทำความเข้าใจ เกี่ยวกับสิ่ง ที่เรียกว่าปัญหา เพราะว่า มันมีอยู่สองชนิด ปัญหา บางปัญหา มันก็ถาม เล่นๆ โดยไม่มีปัญหา กรุณาช่วยฟังให้ดี ปัญหาบางอย่างบาง ถามโดยไม่มีปัญหา ปัญหาที่อีกอย่างหนึ่งเป็นปัญหาแท้จริงถามโดยที่มันมีปัญหา ปัญหา มีสองความหมาย ปัญหาภายใน คือสิ่งที่มันกำลังรบกวนอยู่ นะมันเป็นปัญหาหาความสงบสุขไม่ได้ มันรบกวนอยู่มันก็มีสิ่งที่เรียกว่าปัญหา ท่านมีปัญหา อย่างนั้นรบกวนอยู่ ให้มันจึงไปถาม เพื่อหาทางที่จะแก้ปัญหานั้น ซึ่งมันเป็นปัญหาภายนอก ภาษาฝรั่งก็ดูมันมีอยู่สองคำกันนะ ไอ้คำว่า problem นั่น มันรบกวนอยู่ข้างใน แล้วก็ทำให้เกิดเป็นคำพูดเป็นคำถามขึ้นมาภายนอก มันก็เรียกว่า question หรืออะไรทำนองนั้น ปัญหาข้างใน มันรบกวนทนอยู่ไม่ได้ทำให้มีปัญหาข้างนอกแล้วก็มาถาม เพื่อไปแก้ปัญหาข้างใน นี่เป็นปัญหาที่แท้จริง ถามและตอบแล้วก็มีประโยชน์ แต่ก็มีคำถามบางอย่างถามโดยไม่ได้มีปัญหาข้างใน ถามเพราะอยากรู้ถามเพราะว่าจะ เอาไป เป็นความรู้ เล่นงานคนอื่นก็มี ปัญหาอย่างนี้ไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริง แล้วก็ไม่ค่อยจะคุ้มค่า ของเวลาที่จะเอามาถาม มาตอบกัน ที่ถามว่าจิตว่างคืออะไร เอามาแต่ไหนพูดคำนี้เอามาแต่ไหนพูด หรือว่ามันได้ยินมา ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจก็รบกวนอยู่ข้างใน จึงต้องเอามาถามให้ตอบ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไปได้ยิน มาจากที่อื่นไม่ใช่สิ่งที่รบกวนอยู่ข้างใน มันก็ไม่ค่อยรู้จักอ่ะ ไม่ค่อยรู้จักตัวปัญหาถึงแม้จะตอบมันก็ไม่ค่อยรู้จักตัวปัญหาหรือคำตอบนั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่จะรู้จักจิตว่างดีก็จะต้องถูกจิตวุ่น รบกวนอยู่ แล้วเขาก็อยากจะกำจัดจิตวุ่นเพื่อเป็นจิตว่าง ตอบได้เองว่าจิตว่างคือไอ้สิ่งที่มันจะระงับจิตวุ่น มันก็ไม่รู้ว่าอะไร จึงต้องถามอีกทีหนึ่งว่าจิตว่างนั้นคืออะไร ตอบย้อนหลังไป ก็คือสิ่งที่จะระงับ จิตวุ่น นี่เป็นปัญหาจริงเป็นปัญหาตัวจริงขึ้นมาพูดกัน นี่ถ้าเป็นปัญหาตัวหนังสือเอามาพูดเอามาถามมันก็ได้ก็มีประโยชน์บ้างนะ เป็นอีกระดับหนึ่ง จิตว่าง ก็เอาตามความหมายธรรมดาดิ ที่เราใช้คำนี้พูดกันอยู่ จิตว่างไม่ได้หมายความว่าไม่มีจิตนะมีจิตแต่ว่างจิตว่าง ที่คำว่าว่าง ก็หมายความว่าไม่ติดธุระอะไรไม่ติดธุระอะไรเมื่อเราว่างเราไม่ได้ติดธุระอะไร ถ้าจิตไม่ได้ติดธุระกับสิ่งรบกวนจิตหรือปัญหาของจิตก็เรียกว่าจิตว่าง เรียกว่าจิตว่างได้เหมือนกัน อีกทางหนึ่งที่กลับกันก็คือว่าไม่มีอะไรรบกวนจิต ก็เรียกว่าจิตว่างเหมือนกันนะ คือไม่จิตไม่ไปติดอยู่กับอะไรเรียกว่าจิตว่าง แล้วก็ไม่มีอะไรมารบกวนจิตเลย จิตเวลานั้นมันก็ว่าง มันก็มีผลคล้ายๆกัน แต่ว่าเรามองดูกันคนละทาง ที่จิตไม่ไปจับอะไรไม่ไปติดอยู่กับอะไร มันก็ สบายดี คำตอบก็มีว่าจิตว่างคือจิตที่ไม่ไปจับฉวยอะไร อยู่ด้วยอุปาทานแล้วก็ไม่มีอะไรมารบกวนจิต ก็เป็นเหตุให้เรา มีความสงบสุข ไม่ถูกรบกวน มีความเยือกเย็นเป็นอิสระ มองในแง่ที่ว่าจะได้รับก็คือว่าอิสระและเป็นสุข มองในแง่ที่จะทำประโยชน์ต่อไปก็จิตว่างชนิดนี้ สามารถจะทำประโยชน์จะเฉลียวฉลาดในการที่จะทำประโยชน์ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนถึงที่สุด จนหมดหน้าที่ ที่จะต้องทำ สรุปความว่าจิตว่างคือจิตที่ ไม่ไปยึดจับอะไรติดอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรมารบกวนจิต แล้วก็จิตนี้ก็ มีความสงบสุขอยู่ในตัวมันเอง แล้วก็เป็นประโยชน์คือสามารถทำประโยชน์ ก็ขอรวมอยู่ในคำว่าสงบเย็นแล้วก็เป็นประโยชน์ นั่นคือจิตว่าง การทำอานาปานสติ เมื่อทำถูกวิธี ก็นำไปสู่ผลสุดท้ายคือมีจิตว่าง มีความหมายเป็นในทางที่ว่า เป็นอิสระ ไม่มีอะไรมารบกวนจิตได้อีกต่อไป โดยเฉพาะคือกิเลสกับความทุกข์ ไม่อาจจะรบกวนจิตโดยไม่เพราะว่าไม่จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป หรือถ้ามันมีปัจจัยอะไรจะให้เกิดมันก็เกิดไม่ได้ เพราะจิตมันอยู่ในสภาพที่ ว่างหรืออะไรปรุงแต่งไม่ได้ นี่ เกี่ยวกันกับ สิ่งที่เรียกว่าอานาปานสติ อย่างนี้ พูดอย่างเอาเปรียบหน่อยก็ว่าท่านทำอานาปานสติสำเร็จแล้ว ท่านก็จะรู้จักจิตว่างจะมีจิตว่างจะใช้ประโยชน์จากจิตว่าง ได้รับผลเต็มตามความหมายที่ว่า สงบเย็น และเป็นประโยชน์ นี่คือจิตว่าง
คำถามต่อไป ต้องการความกระจ่างเพิ่มอีกนิดหนึ่งว่า เราจะมีจิตว่างโดยไม่ต้องทำอานาปานสติได้หรือไม่มีทางอื่นหรือไม่ที่จะมีจิตว่าง
นี่ก็เป็นเรื่อง ทั่วไปเป็นหลักทั่วไปที่จะ ควรจะทราบไว้ว่าการที่จะไม่มี กิเลสหรือว่างจากกิเลส หรือมีนิพพานคือว่างจากกิเลสนี่ มีได้เป็นสองชนิด คือเราได้ประพฤติได้กระทำสำเร็จจนมีขึ้นมา อีกทางหนึ่งมันเป็นไปโดยบังเอิญมันเป็นไปของมันเองหรือตามธรรมชาติตามธรรมชาติ จิตว่างตามธรรมชาติก็คือว่า เมื่อยังไม่มีอะไรมา รบกวนหรือปรุงแต่ง หรือเมื่อจิตมันไม่ไปจับฉวยเอาอะไรเข้านะ ก็ได้ เพราะว่าโดยธรรมชาติอันลึกซึ้งแล้ว พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ ให้รู้ความจริงข้อนี้ให้เห็นความจริงข้อนี้ว่า จิตนี้ โดยธรรมชาติ เป็นประภัสสร คือเรืองแสง แต่ว่าจิตนี้ได้เศร้าหมองไป เมื่อมีอุปกิเลส เข้ามาครอบงำ ไม่ประภัสสร คือมีกิเลสเข้ามาครอบงำก็เป็นไปตามกิเลส พอหมดเรื่องของกิเลสก็กลับสู่ความเป็นประภัสสร เดี๋ยวมันมีกิเลส มากเกินไป ติดต่อกันไปจนไม่ค่อยจะมีระยะที่เป็นประภัสสร นี่เกิดบังเอิญมีอะไรเข้ามา เกี่ยวข้อง แล้วก็ทำให้ กิเลส เป็นอุปกิเลส เข้ามาครอบงำไม่ได้ มันก็เป็นประภัสสรได้เหมือนกัน คือกิเลสไม่รบกวน โดยธรรมชาติทั้ง 24 ชั่วโมง หรือทุกวินาที เวลาที่มันไม่เกิดโดยธรรมชาติมันก็มีอยู่ หรือมีเหตุบังเอิญโดยเราไม่ได้ตั้งใจไม่ ให้มันเกิด มันก็ไม่เกิดมันก็มีอยู่ หรือเราตั้งใจทำลงไปจริงๆ ปฏิบัติลงไปจริงๆสำเร็จประโยชน์มันเกิดไม่ได้นี่มันก็มีอยู่ นั่นจึงเป็น ของธรรมดาที่ว่า จิตว่าง อยู่ตามธรรมชาติ นั่นก็มี หรือบังเอิญ ก็ไปอยู่ในท่ามกลางสิ่งแวดล้อม ที่กิเลสเกิดไม่ได้ เช่นคุณกำลังฟังพูดอยู่อย่างนี้ กิเลสเกิดไม่ได้ มันก็มี หรือประสบความสำเร็จในการปฏิบัติกิเลสไม่เกิดก็มีดูเองว่า มันมีได้ถึง3ขั้นตอน เรามีธรรมชาติตามธรรมชาติเป็นมามันก็ไม่ได้สร้างมา ให้มีกิเลสตลอดเวลาอย่างพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสแล้วว่า จิตนี้ประภัสสร ต่อเมื่อกิเลสเข้ามามันจึงจะสูญเสีย ประภัสสร เมื่อกิเลสไม่เข้ามา อุปะแปลว่าเข้ามาอุปกิเลส มีบาลีชัดเจนว่า ราโคอุปกิเลโสโทโสอุปกิเลโสโมโหอุปกิเลโส ราคะหรือโทสะหรือโมหะอะไรมันจะ เข้ามา เมื่อเข้ามาก็เป็นอุปกิเลสบุกรุกเข้ามา จิตก็สูญเสีย ความเป็นประภัสสรคือความว่าง ปุถุชนเราก็มีความว่างชั่วเวลาชั่วขณะที่กิเลส ไม่เกิดขึ้นหรือไม่มีปัจจัยให้กิเลสเกิดขึ้นเราก็ว่างอยู่เป็นระยะ แต่ถ้าเราอบรมจิตดีปฏิบัติธรรมสำเร็จอบรมจิตถึงที่สุดเป็นพระอรหันต์จิตนั้นเปลี่ยนสภาพ ไม่ถึงกับว่า ไม่มีอะไรมาบุกรุกเข้ามาได้ไม่มีอะไรบุกรุกเข้ามาได้ จิตนั่นก็เป็นภัสสรอยู่ตลอดเวลาคือจิตของพระอรหันต์ ดูเองว่า ว่างเองได้อย่างไรว่างตามธรรมชาติได้อย่างไร ว่างโดยเด็ดขาดได้อย่างไร